พิธีไหว้พระภูมิศาลหากมีตั้งอยู่ในบ้าน หาเวลาในการไหว้ ไหว้ให้ถูกวิธีการ จะนำพาชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในบ้าน สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่อง มหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ บ้านของท่านเองได้มีการตั้งศาลพระภูมิ หรือได้มีการตั้งเป็นศาลตายายอยู่ภายในรั้วบ้าน ในภายในบริเวณบ้าน เพื่อเป็นการกราบไหว้และคอยปกปักรักษาคุ้มครองบ้าน รวมถึงผู้ที่อยู่อาศัย สิ่งที่อยู่ในบ้านไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลย ก็คือการกราบไหว้การแสดงความเคารพความบูชา ต่อท่านเพื่อที่จะให้ท่านได้คุ้มครองบ้าน และคนภายในบ้าน ภายในรั้วหรือบริเวณบ้านที่มีการตั้งศาลพระภูมิศาลตายายเอาไว้กราบไหว้นั้น จะต้องดูแลในเรื่องของความสะอาดด้วย และจะต้องกราบไหว้บูชาให้ถูกวิธี วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมามอบให้กับทุกท่าน จะเป็นวิธีการกราบไหว้เพื่อเป็นการแสดงความเคารพการบูชา ซึ่งเป็นเคล็ดลับจากพระครูวิสารสารจักรหรือหลวงปู่เงินกตะสาโร วัดเกาะแก้ว สิ่งที่ต้องตระเตรียม หนึ่ง ส้มสี่ผล เพื่อความเป็นโชคดี โดยห้ามใช้ส้มโอ หรือส้มโอมือ สอง สำรับกับข้าวหนึ่งชุด สาม ขนมหวานอาจจะใช้เป็นจับกิมทิ้ง หรือจะเป็นขนมหวานที่เป็นจำพวกขนมทองต่างๆ ที่มีความหมายดีๆ และต้องมีขนมน้ำดอกไม้ โดยหลวงพ่อบอกว่าเป็นเคล็ดในการขอขมา ในแต่ละปีที่เราอาศัย เคยล่วงเกินเจ้าที่เจ้าทาง ขนมน้ำดอกไม้จะเป็นเครื่องมือ แสดงการขอขมา สี่ พวงมาลัย จะใช้ดอกไม้ดอกดาวเรือง หรือพวงมาลัยเจ็ดสีเจ็ดช่อก็ได้ ห้า ธูป เมื่อเตรียมของครบแล้วให้นำเครื่องไหว้ทั้งหมดไปวางหน้าศาลพระภูมิศาลตายาย จากนั้นจุดธูปแล้วสวดขอขมาตามนี้ เริ่มด้วยตั้งนะโมสามจบ จากนั้นกล่าวว่า อิติสุขโตอะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวาขมามิหัง อธิษฐานจิตว่าวันนี้ลูกจะทำความสะอาดบ้าน สิ่งใดที่ลูกเคยล่วงเกิน พระภูมิเจ้าที่ คุณตาคุณยาย ก็ขอโทษสิ่งใดไม่ดีก็ขอให้ไปกับสิ่งที่ไม่สะอาดที่จะทำความสะอาดในวันนี้ด้วยเทอญ แล้วอธิษฐานขอพรตามปรารถนา ปักธูปรอเวลาธูปหมดดอก ทำความสะอาดบ้าน ซึ่งวิธีการนี้จะเป็นเคล็ดลับทำตามลำดับก็คือ จะให้ตัวท่านนั้นได้เริ่มด้วยการทำความสะอาดบ้าน ในส่วนของฝาเพดานฝาบ้าน ตามซอกตามมุมห้องต่างๆ ให้นำสิ่งสกปรกฝุ่นละอองทั้งหลายนี้วางกองรวมกัน จากนั้นห่อด้วยผ้าขาวมัดให้มิดชิด เมื่อห่อเสร็จแล้วนำไปทิ้งใส่ลงในขยะภายในวัดที่ใกล้บ้าน ทิ้งเสร็จแล้วไม่ต้องหันหลังกลับไปดู นั่นเปรียบเสมือนเป็นการนำสิ่งต่างๆที่ไม่ดีให้ออกไปด้วย นำน้ำพุทธมนต์หน้าพระประธานในบ้าน หรือจะไปขอน้ำพระพุทธมนต์ตามวัดที่ท่านนับถือนำมาประพรมในบ้านให้ทั่วและในระหว่างที่ทำการประพรมน้ำมนต์ในระหว่างที่ทำการพรมน้ำมนต์พระพุทธมนต์นี้ จิตใจให้คิดแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวที่ดีและห้ามคนในบ้านพูดจาไม่ดีใส่กัน พูดคำที่ไม่ดีใส่กัน ในเช้าวันรุ่งขึ้น ตักบาตรถวายสังฆทานกรวดน้ำ พร้อมกับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราทำให้กับพระภูมิเจ้าที่ เพื่อที่จะให้ท่านปกปักรักษาและคุ้มครองบ้านรวมถึงสมาชิกทุกคน การกราบไหว้นั้นจะต้องเตรียมสิ่งของและมีพิธีการไหว้ให้ถูกขั้นตอน ถูกวิธีเพื่อที่จะเกิดผลที่ดี เป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณเอง ทำแล้วจะมีผลที่ดีตามมา
ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจ พระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ